สวัสดีครับอยู่กับช่องโซ้ยแหลกแฟมิลี่นะครับ เห็นว่ามีร้านเปิดใหม่มาเปิดนะครับ ว่าให้ใส่ไส้เองนะ เป็นขนมปังใส่ไส้เอง เดี๋ยวเราลองไปดูว่าให้ใส่ไส้เองยังไงนะครับ ลองไปดูข้างในกันเลยครับ ขนมปังชิ้นละ นี่นะครับ ชิ้นละ 30 บาทนะครับ มีโปรโมชั่น 4 ชิ้น100นะครับนี่
โปรโมชั่นถึงเมื่อไหร่
มีโปรโมชั่นถึงเมื่อไหร่ครับ
5 วันค่ะ 5 วัน
5 วันนะครับ
5 วัน
อ๋อ โอเค
7
ขนมปังแบบนี้นะครับนี่แล้วก็จะสามารถใส่ไส้กรอก โบโลน่า
บุฟเฟ่ต์ไส้
บุฟเฟ่ไส้แล้วก็มีหมูหยองนะครับนี่ หมูหยองแล้วก็เป็นซอส
ซอสตามนี้เลย
ซอส เอาไว้ราด
ซอสพริก
มีซอสเยอะมากเลยนะครับ
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านอะไร
เดลิชค่ะหมูหยองเติมเองนะคะ
โอเค เปิดปิดกี่โมงนะครับที่ร้าน
เปิด 7 โมงค่ะปิด6 โมงเย็นค่ะ
เปิด 7 โมงปิด 6 โมงเย็น อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโลศรีนครินทร์เลยนะครับ นี่
เจ้าเดียว
โรงพยาบาลอยู่นี่ ร้านอยู่ตรงข้ามเลยนะครับ
เขาบอกเจ้าแรกเลย
เป็น เจ้าแรกในประเทศไทยนะครับโอเค ซอสมีอันนี้อะไร พริกเผาชีส มายองเนส พิซซ่าอันนี้อะไรเอ่ย
ชาไทยค่ะ
อ๋อนี่ชาไทย ชาคีใบเตยเนาะ
ขยะใบเตย
ใช่ค่ะ
น้ำยาใบเตยอ๋อโอเค
นมข้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อมีนมข้นหวานด้วยแล้วก็มีเป็นช็อกโกแลตด้วยอ๋อ
นมข้นก็มี ช็อกโกแลตก็มีทุกอย่างเลยครบหมด
ซอสเยอะนะครับน่ากินนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆนะครับ ลองมาชิมดูนะครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโลเลยนะครับ
หนูลูก เอาเป็น
เป็น
อ่ะ
โบโลน่า
โบโลน่าเอาอีกแล้ว โบโลน่า อ่ะ มายองเนส
มายองเนส
ใส่ลง ไปใครชอบเท่าไหร่ก็ใส่เลยอุ้ยชีสน่ากิน เดี๋ยวเดี๋ยวก็หมูหยอง เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าทำเองทุกอย่างเลยขนมปังทำเอง หมูหยองก็มีโรงงานของตัวเอง
ไม่ใส่สารด้วย
เนาะ
ไม่ใส่สารกันเสีย
ใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ใส่สารกันเสียนะครับ
เห็นไหม
ไม่ได
เขาทำเองหมด เอาเดี๋ยวนะหมูหยองเหมือนกันหมดปะ
ไม่ค่ะ อันนี้จะเป็นไก่หยอง
อ๋อนี่ไก่หยอง
อ๋อไก่
ใช่
โอเค
หยอง
อันนี้จะเป็นหมูหยอง
อ๋อ
โอเคโอเค อ่ะ มีหมูหยองกับไก่หยอง
ใช่
อิสลามทานได้เลย
ได้ค่ะ
โอเค
เป็นไก่ล้วน
ไก่ล้วนอ๋อ
อ่ะ นี่ อุ๊ย อันนี้ โบโลน่า
หมูหยอง
หมูหยองซอสพิซซ่า
ซอสพิซซ่า
อ่ะอันนี้ ได้เลยนะ อ่ะ อีกอันนึง
อีกอันหนึ่ง
เอาเป็น ไส้กรอกไหม
ไส้กรอก
ขอลองด้วยชีสได้ไหม
อ่า
อ่ะลองด้วยชีส
เออ
ลองชีส dip ชีส dip
ลองชีส dip
มันเหนียว
อืม
อ่ะ เอาเป็นอะไร
อันนี้เป็น
ไส้กรอกไหม
ไส้กรอก
อ่ะ ไส้กรอก
อ่าโอเค
กรอกสอง
ไส้กรอกสอง
อ่ะ เพราะว่าได้หมดเลยขอเป็นไก่หยองแล้วกัน
ไก่หยองบ้างโอเค
อ่ะเดี๋ยวลองไก่หยอง นี่ มันจะไม่เหมือนกัน ยังว่าอยู่เหมือนว่ามันต่างกันเนี่ยไก่หยอง อันนี้เป็นไส้กรอกไก่หรือไส้กรอกหมู
ไส้กรอกไก่
ไส้กรอกไก่เนาะ
ไส้กรอกไก่ด้วยนะ
อิสลามมาได้นี่ แน่นๆเลย อันนี้เป็นซอสอะไรนี่
นี่เป็นซอสอะไรดีเมื่อกี้เราเป็น
ซอสพริก
ชีส
ราดชีสไปเลย
ชีสไปเลยอ่ะ
ราดชีสได้จุกๆเลย น่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินมาก
นี่ท็อปปิ้งได้เลย
นี่เรียบร้อยแล้วเราก็ให้พนักงานใส่กล่องได้เลย
น่ากินไหม น้องเขาก็จะ จัดปิดกล่องให้เรา
อ่ะ
ตามนี้
สวัสดีค่ะ
เลย
ขายยังไง
อันนี้คือเราจะปิ้งให้ลูกค้าแล้วให้ลูกค้าใส่ไส้เอง
เรียบร้อยของเราเราก็สั่งมา100 บาทนะครับนี่โอเค
โอนได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวสแกนด้านนู้นเลยนะคะ
โอเคเดี๋ยวพี่โอน
ถ้าใครอยู่ใกล้ๆมาแวะได้นะครับ เราใส่ไส้เองได้เลยแล้วก็ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
ดูสิ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับโซ้ยแหลกแฟมิลี่ขอขอบคุณครับ มาเดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ
ไหนดู อันนี้ไส้อะไร
อันนี้เป็น ซอส ข้างในเป็นไส้กรอก แล้วข้างบนเป็นหมูหยองแล้วก็เป็นซอสพริกเผานะ
ไส้กรอกจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะ
ใช่ใส่เท่าไหร่ก็ได้
ลองชิมดู
อืม
เขามีโรงงานหมูหยองเอง
ใช่ อร่อยใช้ได้
ขนมปังนุ่มดีไหม
ขนมปังก็ นุ่มๆใช้ได้เลย
หมูหยองรสชาติเป็นไง
หมูหยองรสชาติอร่อย คุ้มอยู่นะ
ไหม อันนี้ก็เท่ากับเป็นไส้หมูหยองไส้กรอกน้ำพริกเผา
ใช่
ก็ตกละอันละ25 บาท
25 บาท
ใครอยากใส่ไส้แค่ไหนเยอะแค่ไหนได้หมดเลย
กินเนื้อเพลินนะ
จุกๆ